วิวสวย ห้องใหญ่ สะอาด ได้อยู่ค่ะ นี่เราอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ที่โรงแรม
ราชาคีรีค่ะ
ค่ะรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ อยู่ตรงบริเวณหาดสิชลใช่ไหมคะ
ของเราจะเป็นหาดในเพลาขนอมค่ะ
ถูกต้องทุกอย่างเลย <laughs> ค่ะ
ค่ะของเราจะเป็นโรงแรมแรกของหาดขนอมค่ะซึ่งเขาเรียกว่าหาดในเพลาถ้ามาจากฝั่งสิชลนะคะ
อืม ค่ะอันนี้ที่เราอยู่นี่คือวิลล่า
ค่ะ อันนี้จะเป็นวิลล่าค่ะวิลล่าเราจะมีทั้งหมด12ห้องแล้วก็แบ่งเป็น6ห้องด้านหน้า6ห้องด้านหลัง
ค่ะ โอเค
ค่ะ
ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีมินิบาร์ แล้วก็ตรงนี้ตรงไปก็เป็นห้อง
เปิดบุรีแล้วก็
อ๋อ ดูวิวได้
ดูวิวได้ค่ะแต่ว่าห้องด้านนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบเป็นวิวต้นไม้อะค่ะ
ขออนุญาตข้าม อ๋อ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดู อ๋อ โอเค โอเค ได้ได้โอเค มีปูนปั้นด้วยนะคะ แต่ละห้องนี่เหมือนกันเลยไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
โอเค
ทุกห้องจะตกแต่งเหมือนกันแตกต่างกันแค่ตรงวิวอย่างเดียวค่ะ
<laughs> มีส่วนของ shower ด้วยนะคะเป็น rain shower นะคะ
ค่ะแยกส่วนให้ค่ะ
ค่ะเรามาด้านนี้นะคะเปิดคันช่องนิดนึงค่ะ
ค่ะ
คันช่อง <laughs> คันช่อง เราสามารถปิดได้นะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแบบว่าเป็นส่วนตัวส่วนตัว ค่ะนี่ ด้านนอกจะเป็นระเบียงใช่ไหมคุณติ๊ก
ระเบียงค่ะ
ลืมบอกไปคุณติ๊กเป็นเซลล์ที่นี่นะคะ ติดต่อสอบถามราคาได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
แต่อันนี้มันเปิดไม่ได้คุณติ๊กคะได้ละได้ละโอเค แต่วันนี้เมื่อกี้ฝนมันเพิ่งตกเนาะ มันเปียกมันเปียก
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราก็ไปยืนเกาะตรงนั้นน่ะ แล้วก็ดูวิวได้สวยดี
ค่ะ
ได้อยู่
ค่ะ หลังจากที่เราเดินไปที่วิลล่ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ ห้อง ดีลักซ์ <laughs> จิบน้ำนิดนึงค่ะ เหนื่อยว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวัน <laughs> ค่ะ ในห้องฮะ อ๋อกินน้ำไหมคะ
ค่ะ เข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำซึ่ง รู้สึกว้าวของห้องวิลล่าเมื่อกี้นี้นะคะ มันดูสว่างไสว แล้วก็ดูแบบ ง่ายๆง่ายๆแต่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะอธิบายยังไง ชอบตรงที่ว่าไม่ต้องแย่งใช้อ่าง ล้างหน้า ไม่ผิดไม่ผิดค่ะ แล้วก็อันนี้ดูให้มันดู luxury มากขึ้นนะคะ ก็คือโดยใช้เป็น เป็นกระเบื้องค่ะกระเบื้องนะคะก็มีครบนะคะ เสียงน้ำไหลรินแล้วก็เปิดกระจกด้านนี้ไปตอนเช้าๆนะคะดูทะเลไปตรงนู้นตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ ค่ะ นะ ผมพิเศษของมัน เห็นไหมคะ โหมันช่าง ซูซ่า นี่เห็นไหม ที่เราแบบโอ้โหไปเล่นน้ำทะเลมาอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยๆขับรถมาเหนื่อยๆก็ตรงนี้นะคะชักโครกอยู่ด้านนี้ที่นี่ เขามีสายชำระด้วย นะคะไดร์เป่าผมอยู่ด้านนู้นห้องนี้เป็นเตียงทวินนะคะก็คือเป็นเตียงแยกกัน2เตียงของใครของมัน แล้วก็ชอบตรงวิว เปิดได้2ฝั่งเลยเห็นไหมคะ ได้ยินเสียงคลื่น นะคะบริเวณโซนนี้จะเป็นโซน deluxe หมดเลยตึกทางฝั่งนู้นก็จะเป็น superior ค่ะ โอเค ก็ ถือว่าวิวสวย ห้องใหญ่ สะอาด ได้อยู่ค่ะ จบ บ๊ายบาย